ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาที่อำเภอบ้านกรวดนะคะอำเภอบ้านกรวด และเราได้เดินทางมา เนื่องในงานวันนะคะ เพื่อที่จะเอาเด็กนะคะ เข้ามาอยู่ที่บ้านพัก แล้วทีนี้เราก็ได้มาเห็นปราสาทนะคะ ได้มาเห็นปราสาทหลังหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วจะเรียกว่าปราสาทก็คงจะไม่ใช่นะคะ ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ธรรมศาลานะคะ ธรรมศาลาก็จะมีบริเวณพื้นที่กว้างนะคะ1ไร่กว่านะคะ1ไร่กว่าเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะไปพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะขอถ่ายภาพนะคะ รอบๆปราสาทก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อที่ล้อมรอบตัวปราสาทนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเดินไปรอบๆนะคะ คือเขาเรียกว่าธรรมศาลาสมัยก่อน ก็เป็นที่พัก ระหว่างทางนะคะ เป็นที่พักระหว่างทาง นะคะ เป็นที่พักระหว่างทางนะคะ ในสมัยก่อนนี้ก็ จะเป็นเส้นทางที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก่อนที่จะถึงเขาพนมรุ้งนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ปราสาทหินพิมายเนาะ ก็จะมีประวัติเล่าสืบสาน สืบต่อกันมาอีกยาวไกลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ บริเวณ รอบๆตัวปราสาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะถ่ายในบริเวณรอบนอกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปถ่ายด้านหน้านะคะ ด้านหน้ารอบปราสาท รอบธรรมศาลานะคะ ธรรมศาลาคือที่พักระหว่างทางนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปถึง ตัวปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะคะ แล้วก็มาบรรจบ คือไปสุดท้ายที่ ปราสาท หินเขาพิมายนะคะ ปราสาทหินเขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือโคราชบ้านเรานั่นเองนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำล้อมรอบตัวธรรมศาลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้บูรณะนะคะ ต้นฉำฉานี่หรือจามจุรีนี่นะคะก็คงจะมีอายุประมาณ โอ้ คือธรรมศาลาตัวนี้สร้างเมื่อ800ปีที่แล้วนะคะ คืออายุมากเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ บ้านกรวดนะคะอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ชื่อบ้านโคกปราสาทนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ร่มรื่นนะคะบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะและอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวปราสาทนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากอันนี้น่าจะเป็นต้นตะเคราะห์นะคะต้นตะเคราะห์นั้นลูกกำลังออกแล้วนะคะกำลังมีลูกนะคะออกลูกแล้วนะคะต้นตะเคราะห์ใหญ่มากนะคะ ลองคิดดูนะคะธรรมศาลานี้นะคะ มีอายุ800ปีนะคะ800ปีนี่ถือว่าโอ้โห นานมากนะคะ นานมาก นี่ก็ต้นตะเคราะห์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่เราก็จะเดินรอบด้านนอกนะคะธรรมศาลานะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าพูดจริงๆแล้วก็จะมีปราสาทเยอะมากนะคะ นี่ลองคิดดูยังไม่ได้ทำการบูรณะนะคะแต่หินเหล่านี้ค่ะก็สามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานมากนะคะ น่าจะเป็นหินศิลาแลงเนาะ คือแอดก็ ตรงนี้นะคะเรายังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นะคะวันนี้แอดมาทำธุระที่บ้านกรวดแอดก็ได้เข้ามาชมตัวปราสาทหรือธรรมศาลานะคะแต่ทางนี้เขาจะเรียกว่า ธรรมศาลานะคะ หรือบางท่านนะคะเขาจะเรียกว่าปราสาทนะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะอยู่รอบนอกนะคะรอบนอกตัว ปราสาทนะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะคือก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านกรวดนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านใดที่เดินทางมาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์สามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวได้นะคะเป็นพื้นที่ก็ประมาณ1ไร่นะคะ1ไร่กว่านะคะ เนี่ยนะคะรอบนอกนี่ก็จะเป็นสระน้ำคูน้ำสมัยแต่ก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วเพราะว่าตื้นเขินแล้วนะคะตื้นเขินแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะด้านนี้ก็จะเป็นสถานที่ราชการบ้านพักนะคะมากมายนะคะนี่คือต้นไม้นะคะ ใหญ่แอดไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะแต่ต้นใหญ่มากนะคะ ก็น่าจะอายุน่าจะหลายร้อยปีเหมือนกันนะ เนี่ยนะคะก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตัวปราสาทด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าด้านหน้าตัวปราสาทนะคะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปอ่าน เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูนะคะปราสาททองนะคะ ปราสาททองนี่ก็บ้านโคกปราสาทตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูก่อสร้างด้วยอิฐและหินทรายจำนวน3หลังบนฐานศิลาแลงเดียวกันปราสาททั้ง3หลังตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือ ถึงทิศใต้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านหน้ามีวิหาร หรือบรรณาลัยก่อด้วยอิฐจำนวน2หลัง อาคารทั้งหมด ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วมีประตูซุ้มนะคะ วงเล็บนะคะคูปุระด้านทิศตะวันออกเป็นทางเข้า ด้านทิศเหนือและทิศใต้ของแนวกำแพง มีห้องขนาดเล็กมีประตูทางเข้าจากพื้นที่ภายในด้านหน้ามีแนวทางเดินปูด้วยอิฐมีคูน้ำล้อมรอบโดยเว้นทางด้านทิศตะวันออกนะคะ จากการขุดแต่งพบโบราณวัตถุที่สำคัญเช่น ทับทิม ทับหลัง นะคะขออภัยนะคะทับหลังหินทรายสลักภาพพระอินทร์ประทับในซุ้มเรือนแก้ว นะคะ เหนือหน้าการส่วนยอดปราสาทประติมากรรมรูปสิงห์เป็นต้นกำหนดอายุได้ว่าปราสาทหลังนี้สร้างขึ้นในศิลปะเขมรแบบ บาประวนนะคะบาประวนราวต้นพุทธศตวรรษที่17นะคะหรือประมาณ800ปีมาแล้วปราสาททองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณของชาติ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่100ตอนที่36วันที่15มีนาคม พุทธศักราช2526เนื้อที่ประมาณ1ไร่1งาน25ตารางวานะคะนี่นะคะก็คือประวัติของปราสาททองหลังนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะต่อไปก็จะได้นำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ